ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ เราจะมาพูดถึง สาม ข้อคิด ทำไมต้องถอดรองเท้าก่อนนำอาหารใส่บาตรพระ เคยสงสัยไหม จะใส่บาตรทำไมต้องถอดรองเท้าด้วย ก็พื้นมันเปื้อน มันแฉะ และอีกมากมาย วันไหนลืมถอดก็จะโดนผู้ใหญ่เตือนเป็นประจำ เรามาไขข้อสงสัยเกิดความกระจ่างกันดีกว่า อันดับแรกเรามาศึกษาก่อนว่าทำไมพระต้องถอดรองเท้าเดินบิณฑบาต มีหัวข้อธรรมในเรื่องของการทำทานอยู่ตอนหนึ่ง ว่าสัตตบุรุษที่แปลว่าคนดี มีคุณธรรม ประพฤติอยู่ในศีลในธรรม ย่อมให้ทานด้วยความเคารพ คือเคารพในวัตถุทานที่ถวาย และเคารพในผู้ให้ทาน ดังนั้นพระจึงแสดงความเคารพในวัตถุทานที่ญาติโยมได้นำมาถวายด้วยการถอดรองเท้า และการถอดรองเท้าเพื่อแสดงความเคารพเป็นธรรมเนียมของชาวพุทธ เมื่อเราเข้าใจดังนี้แล้ว เรามาฟังข้อคิดกัน ข้อคิดที่หนึ่ง เป็นธรรมดาเมื่อญาติโยมได้เห็นพระท่านไม่ใส่รองเท้า โยมก็จึงไม่ใส่ตามด้วย เพราะมีความคิดว่าถ้าใส่รองเท้าก็จะอยู่สูงกว่าพระ และตำแหน่งการใส่บาตรก็ไม่ควรอยู่สูงกว่าพระ เช่น พระยืนบนพื้นถนน แต่เราอยู่บนฟุตบาทเป็นต้น สิ่งเหล่านี้คือการแสดงความเคารพในพระสงฆ์ผู้มีศีลมากกว่าเรา ข้อคิดที่สอง ถอดรองเท้าแล้วยืนบนรองเท้าได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เพราะถอดแล้วยืนบนรองเท้าก็เท่ากับว่าไม่ได้ถอดอยู่ดี จริงไหม เหมือนจะทำถูกแล้วแต่กลับผิดอยู่ดี ดังนั้นถอดรองเท้าแล้วต้องยืนบนพื้น ข้อคิดที่สาม แล้วโยมใส่ชุดแบบเต็มยศ เช่น ตำรวจทหารเป็นต้น หรือใส่ถุงเท้า เวลาถอดเหยียบบนพื้นที่มีน้ำแฉะไม่ได้ แล้วต้องถอดรองเท้าไหม คำตอบคือ ถ้ามาใส่บาตรจะให้มานั่งถอดรองเท้ากลางถนนก็คงไม่เหมาะสม เพราะว่ารองเท้าคอมแบทจะถอดจะใส่ก็ยาก และใช้เวลาพอสมควร ดังนั้นแล้วถ้าเขามีกิริยานอบน้อม เคารพที่จะถวายทาน แล้วไม่ถอดรองเท้าก็พออนุโลมได้ ขอแนะนำว่าถ้าบางท่านที่มีแผนใส่บาตรทุกวันอยู่แล้ว อาจจะใช้วิธีการใส่รองเท้าที่ถอดสะดวกก่อน เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว จึงใส่รองเท้าที่ถอดยากแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าฉุกเฉินจริงๆไม่ถอดรองเท้าก็พออนุโลมได้ตามบริบทในขณะนั้น มีญาติโยมท่านหนึ่งให้ข้อคิดว่าในส่วนตัวถ้าประเมินแล้วว่าหากสถานการณ์ที่ถ้าถอดก็พอถอดได้แต่อาจสร้างความยุ่งยากต่อเนื่องจนใจพลอยพะว้าพะวังไม่เป็นกุศลเต็มที่ก็ไม่ถอดเหมือนกันเช่นบางทีหาจังหวะใส่บาตรตอนเช้าในกทม โดยใส่ชุดเตรียมไปทำงานอยู่ด้วยถ้าถอดรองเท้าถุงเท้าจะเปื้อนและอาจซึมน้ำที่พื้นได้ ดูทุลักทุเลเกินเหตุกว่าจะถอดกว่าจะใส่รองเท้ามันวุ่นวายไปหมดเสร็จแล้วก็ต้องไปขึ้นรถไปทำงานมันจะกังวลเงื่อนไขนี้เกินไป จนไม่อยากใส่บาตรเอาได้ สรุปว่าการทำบุญใส่บาตรอยู่ที่จิตใจจริงๆถ้าเราให้ทานด้วยความเคารพทั้งกาย วาจา และใจก็ย่อมมีอานิสงส์มากมายส่วนถ้าไม่สะดวกถอดรองเท้าจริงๆก็ไม่เป็นไรไม่ถึงกับบาปพออนุโลมได้แต่ถ้าถอดรองเท้าได้ก็ถอดเถอะดีที่สุด ต่อไปเรามาดูข้อปฏิบัติในการใส่บาตร หนึ่ง นิมนต์พระ การนิมนต์พระควรใช้คำว่านิมนต์ครับนิมนต์ค่ะท่านแค่นี้พระท่านก็ทราบแล้วตอนเป็นพระเคยเดินบิณฑบาตที่ตลาดเขมรโยมนิมนต์ด้วยถ้อยคำอันรื่นหูว่า ท่านเจ้าพระคุณเจ้าคะนิมนต์เจ้าค่ะ มีอีกที่หนึ่งโยมใช้คำว่านิมนต์เจ้าค่ะพระอาจารย์ การนิมนต์พระควรนิมนต์ด้วยความสำรวมและใช้เสียงดังพอประมาณโยมบางคนเรียกพระด้วยเสียงอันดัง การนิมนต์ควรสังเกตอายุของพระด้วยถ้าอายุน้อยกว่าเราหรือว่าเยอะกว่าไม่มากก็ให้เรียกว่าหลวงพี่ถ้ามีอายุหน่อยเรียกหลวงน้าถ้าแก่พรรษามากก็เรียกหลวงตาหรือนอกจากนี้ก็อาจจะเรียกหลวงอาหลวงลุงหลวงปู่แล้วแต่จะลำดับญาติโยมบางคนคงเขินอายพระเนื่องจากไม่ค่อยได้ใส่บาตรเท่าไหร่เวลาพระเดินมาก็ยื่นมือออกมาทำท่ากวักกวักทำเหมือนพระเป็นรถเมล์และหลังจากนิมนต์พระก็เข้าสู่ขั้นตอนถัดไปคือ สอง จบ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจบแล้วนะการจบหมายถึงการเอามาทูลไว้ที่หัวแล้วอธิษฐานการจบควรใช้เวลาอธิษฐานแต่พองามไม่ต้องอธิษฐานนานจนเกินไปเคยมีญาติโยมนิมนต์ไปรับบาตรไอเราก็เดินไปเปิดฝาบาตรรอรับโยมก็จบอยู่ขอบอกว่านานมากนานจนรู้สึกได้นานจนอดคิดไม่ได้ว่าโยมขออะไรเรานะ สาม ถอดรองเท้า ยืนด้วยเท้าเปล่า เมื่อพระมาถึงให้นั่งลง จะคุกเข่าหรือนั่งยองๆก็ได้ ในเรื่องการถอดรองเท้า ก็ได้อธิบายไว้ในเบื้องต้นแล้ว สี่ ใส่บาตร อันนี้ถือเป็นจุดไคลแม็กซ์ของการใส่บาตร สิ่งสำคัญที่ทุกคนมองข้ามก็คือ ควรดูว่าของที่นำมาใส่บาตรนั้นเสียหรือเปล่า บางคนมีเจตนาอยากทำบุญดี แต่ดันไปซื้อของเสียมาใส่บาตร พระฉันไปเข้าห้องน้ำไป พวกร้านค้าก็จริงๆ บางครั้งเอาของค้างคืนมาขายเอากำไร ไม่สนใจพระเจ้า เห็นแก่ตัว หากินกับพระ ก็ฝากด้วย เดี๋ยวทำบุญจะได้บาปเปล่าๆ นอกจากนี้ของที่นำมาใส่ ถ้าเพิ่งปรุงสุกเสร็จ ควรดูด้วยว่ามันร้อนมากหรือเปล่า เคยมีโยมใส่แกงร้อนๆ บาตรเกือบหล่น ทั้งนี้เพราะบาตรทำจากโลหะ นำความร้อนได้ดี ปริมาณไม่ควรจะมากจนเกินไป การใส่ก็ควรวางในบาตรด้วยการสำรวม โยมผู้หญิงบางคนกลัวโดนพระจัด พอถุงกับข้าวถึงแค่ปลายบาตรก็วางลงตุบ นึกว่ากาลิเลโอกลับชาติมาทดลอง เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก ขั้นตอนต่อไปคือ ห้า รับพร หลังจากใส่บาตรเสร็จ พระสงฆ์ส่วนมากก็จะให้พร เราเป็นญาติโยมก็ประนมมือรับพรกันตามระเบียบ โดยอาจจะยืนหรือนั่งยองๆก็ได้ ก้มหัวแต่พองาม ถ้าเป็นโยมผู้หญิงก็ให้นั่งให้เรียบร้อย เหมาะสม ระหว่างนี้ก็อุทิศบุญกุศลให้คนที่รัก คู่กรรมคู่เวร และอื่นๆก็ว่ากันไป ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ